สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วันที่ 15 ธันวา 67 17 องศา หนาวมาก มันหนาวอยู่แล้วนะ แล้วเราก็มาปั่น ปั่นเสร็จลม ลมด้วย ไม่ปราณีเลยวันนี้ กินน้ำผักดีกว่า เพิ่มพลังค่ะ ไป เดี๋ยววันนี้ ปั่นเสร็จเราจะไปวัดค่ะ วันนี้วันพระ ออกกำลังกายกันเสร็จแล้วก็ไปทำกิจวัตรประจำวันนะคะ การมาออกกำลังกายตอนเช้าเนี่ยเป็นการเติมพลังบวก เพิ่มพลังกายแล้วก็เพิ่มพลังใจ ส่วนตัวเรานะ ส่วนตัวเรานะคะ เมื่อเขย่าเสร็จแล้ว ดูซะหน่อยไหม วันนี้ไม่โหด ไม่โหดค่ะ วันนี้ไม่โหด วันนี้พี่สาวปราณี พี่สาวปราณีนะคะ ไม่ข้นมากค่ะ เมื่อวานข้นจนผสมน้ำแล้วก็ยังข้นอยู่นะคะ พี่สาวกลัวไม่เข้มข้นค่ะ น้ำผัก กินเข้าไปทำไม มีคนถาม ส่วนตัวเรามันช่วยระบบขับถ่ายเรา มันช่วยทำให้เราเนี่ยขับถ่ายเป็นเวลาด้วยนะคะ ส่วนตัวเราก็มีระเบียบอยู่แล้วนะ แต่ก่อนไม่เคยรู้จักคำว่าระเบียบ ทุกวันนี้มีระเบียบนะ ก็ขอทานน้ำผัก น้ำผักที่เป็นผักตามฤดูกาล ตามฤดูกาลด้วยนะคะ สมุนไพรต่างๆด้วยนะคะ ก็เข้าไปช่วยจัดระบบลำไส้นะคะ ของเรานะคะ ให้ดีเยี่ยมขึ้นมาด้วยนะคะ ลองดูค่ะ ใครที่แบบอยากจะดื่มแบบรสชาติหวาน กำลังเพิ่งเริ่มทานก็ สามารถที่จะปรับเปลี่ยนนะคะ อะไรที่เราชอบก่อน แล้วเราค่อยศึกษาไปเรื่อยๆ แล้วก็ค่อยเติมสาระหรือว่าสิ่งสำคัญหรือว่าประโยชน์เข้าไปเรื่อยๆได้นะคะ เป็นการฝึกตัวเอง ไม่รีบเร่งจนเกินไป ไม่ hardcore จนเกินไปนะคะ อันนี้ก็คือทานมาได้สักพักใหญ่ๆแล้ว น่าจะ 2-3 ปีแล้วค่ะ ก็จะ hardcore ขึ้นเรื่อยๆนะคะ มะระขี้นก กระชาย ข่า นะคะ หอมใหญ่ หอมแดง ขมิ้นนะคะ อาจจะไม่ได้อธิบายว่าสรรพคุณประโยชน์อะไรบ้างนะคะ แต่ที่พูดมาลองไปหาสาระสำคัญดูเอานะคะ ไปค่ะ ดื่มน้ำผักกันดีกว่า